พี่อะไรครับ
ชื่อพี่สงวนจ้ะ
พี่สงวนนะครับพี่สงวนปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
จ้ะ ประกอบอาชีพแม่บ้านอิสระจ้ะ
แม่บ้านเนาะเป็นยังไงบ้างพี่มาออกรถกับปิงปองรู้จักผมได้จากทางไหน
ทางเพจจ้ะ
ทางเพจนะ สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจ พบกับ ผมอีกแล้วนะครับปิงปองนะครับวันนี้ก็ วันที่ ห้านะใช่ไหมครับวันที่ห้ามิถุนายนนะครับก็ผมมารีวิวส่งมอบรถยนต์ลูกค้านะครับเป็นรถรุ่น Highlander นะครับยกสูง แอล ดี เอ นะสีเทาแลมโบนะเป็นสีที่หายากอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาสัมภาษณ์คร่าวๆนะฮะว่าพี่เขาเป็นใครมีประกอบอาชีพอะไรแล้วออกรถได้ง่ายไหมแล้วจบตามโปรหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาสัมภาษณ์ดูนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบแนะนำตัวนิดนึงครับพี่พี่อะไรครับ
ค่ะ ชื่อพี่สงวนจ้ะ
พี่สงวนนะครับพี่สงวนปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
จ้ะ ประกอบอาชีพแม่บ้านอิสระจ้ะ
แม่บ้านเนาะ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างพี่มาออกรถกับปิงปองรู้จักผมได้จากทางไหน
ทางเพจจ้ะ
ทางเพจนะ
อ่า
แล้วก็จองออนไลน์มา
จองออนไลน์มาค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้เคยเจอกันเลยนะเพิ่งเพิ่งจะมาเจอเนี่ยนะแล้วเป็นไงน้องปิงปองบริการดีไหม
ไม่เคยเจอกันเคยไม่รู้จัก จ้ะ ดูแลดีค่ะ
ดูแลดีนะ
ดีแนะนำดี
โอเคก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้จองออนไลน์เนี่ยสะดวกและปลอดภัยนะครับถ้าเกิดยังไงเนี่ยลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถจองออนไลน์กับพี่สงวนเขาได้เลยแล้วก็เป็นยังไงครับไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมพี่
ง่ายจ้ะ
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะไม่ยากเนาะ
ง่าย ไม่ยากไม่ไม่ยุ่งยากค่ะ
แล้วก็ ไม่ยุ่งยากนะแล้วก็เงื่อนไขเป็นยังไงครับของแถมได้ครบตามที่ตกลงไหมครับ
ครบตามที่ตกลงค่ะ
อ่าเขาเรียกจบตามโปรนะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูรถของพี่เขากันว่าสวยจริงอย่างอย่างที่พี่เขาพูดไหมดีจริงอย่างที่พี่เขาพูดไหมเดี๋ยวเราไปดูกันที่รถนะครับโอเคงั้นขอรีวิวสั้นๆแค่นี้
ตามโปร
ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า